แล้วก็ตื่นสายไง
ทุกคนพร้อมกันครับ Happy Birthday
ไม่ไหว ขอบคุณครับ Happy birthday Happy birthday to me อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยใครทำเค้กอ่ะ อุ้ย แกตื่นมาได้เหรอน่ารักเลยโคตรน่ารักเลยว่ะ โคตรน่ารักเนี่ย เออ น่ารักว่ะ เราต้องถือให้เห็น แฟนคลับด้วยอ่ะ อยู่นู้น เอาแม่พูดไปก่อน อะไรนะ ขายของขายของดิจะพูดบอกเพลงเลย
วันนี้เฮมีโปรโมชั่นนะคะ
บอกไปแล้ว อยากถ่ายเค้กแบบเห็นแฟนคลับอ่ะ
ขอให้ลูก สุขภาพแข็งแรงอันดับแรกต้องมาก่อนสุขภาพแข็งแรง ที่รักของทุกๆคน แล้วก็ เป็นคนดีของสังคมพูดดีคิดดีทำดี ทำบุญกุศลเยอะๆท่านน่าจะได้เกิดมาเป็นคนดีอีกต่อไป <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่รักน้องอินขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำบุญเยอะๆชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนดี
แปลว่า
อีกต่อไป ถ้าเว้นไม่ดีก็ อะไร ป๋าพูดไม่ได้หรอกป๋าเกรงป๋าเกรงอย่าให้ป๋าเกรงป๋าร้องเพลงดีกว่า
ไม่เป็นไร เออ
ดูนิสัยไม่ดีเลยอะป๋าทำไงดีอะที่ต้องแกล้งเรียบร้อยป่ะ นั้นขอให้ทุกคนมีความสุข เอ้ยกดดันเครียด
เพราะเธอนั้นคือ
อุ๊ย
รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร
อันนี้หันหรือยังอ่ะ
มีเธอกอดไว้ อาจจะ ใจ
ใครร้องอ่ะ
ถ้ามีเธออยู่ ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉัน
ต่อครับต่อเลยฮะอีกนิดนึง ไม่ทัน ไม่ทัน เดี๋ยวลงไอ้ตัวนั้น ช่วยร้องด้วยนะครับเกิดดันเนาะพี่ไอช่วยร้องไหม
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้ เธอเรื่องใด แค่มีเธออยู่ ก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ ทุกคนไปเป็นนักร้องได้ เพราะทุกคนคือนักร้องเสียง เพราะ เฮ้ยเราอย่าว่าตัวเองดิ แน่นอน <coughs> ยังไออยู่เลยอะ
ชอบไหม
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
อ้าว
ขออ่านได้ไหมอ่านได้ไหมขออ่านได้ไหม
เพลงนะ
เอามาจากไหนอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับ
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
อยากเห็นป้ายใกล้ๆใช่ป่ะ ขอยืมหน่อยฮะ นี่
The Center of the Heart ไหนมีอินที่นั่นมีพวกเราเสมอดังความรักที่อยู่รอบตัวอินตลอดไปขอบคุณครับ น่ารักอ่ะเพลงไหนเพลงจากไหน
เพลงจากไหน
แต่งเอง
ไม่น่าใช่
ฮะ
แต่ เพลงของใครนะครับเพลงของใครนะครับ เพลงของพี่โดม
บอดี้สแลม
นั้นตูน อันนี้คือ
ขอบคุณครับ
ครับ
อยู่กันไปถึง32เลยนะ เอา แค่ปีหน้าเอาไปเลย เอาอยู่ให้ขึ้นภูเขาทองก่อน
เออ
แม่ขึ้นไหม ให้ปลาแบกไป ให้ปลาแบกไป
344 ขั้น
314 ขั้น เพื่อลูกได้อยู่แล้ว งั้นลูกรอข้างล่าง ตลกอะตลกตัวเองอะ
เธอทำได้ คือเดินขึ้นน่ะได้สำรวมได้ไหม
ได้ เขาบอกว่าต้องเรียบร้อยข้างบน ยังไม่ขึ้นแกก็ต้องขึ้น
เดี๋ยวพระคุณเจ้ามานำขึ้นไป
เดี๋ยวพาเดินนำ
ใช่
โคตรเท่ ทำไม โคตรเท่เลยพระพุทธเจ้าเมื่อกี้เดินมาบอกฉันว่า3 โมงเจอกันจริง
จริง
ครับ
แต่คือถ้าคือ3 โมงอ่ะคือแดดมันยังร้อนอยู่อาจจะแบบขอร่มกว่านี้นิดนึงด้วยความเป็นห่วง
เอาเออว่ะ40แล้วอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว จะขอเก็บภาพหน่อยครับ เดี๋ยวอินเชิญตรงกลางเลยครับทุกคนยกแบนเนอร์ขึ้นมานะครับ
อินต้องอยู่อีวะไม่งั้นจะไม่เห็นตรงนู้น
ได้
มีร้านเรา แล้วก็มีดอกไม้กับ31แล้วก็เขียนว่า InnsarinGlowing ใช่ป่ะ
ใช่ เก่งมากเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวครับเราจะขึ้นภูเขาทองกันแล้ว